สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกนะครับวันนี้ปัญหาของ Jazz GK นี่นะครับ คันนี้ใช้มาประมาณ 180,000 กิโลเมตร ประมาณ 180,000 ทีนี้เวลาพอสตาร์ทเนี่ย เวลาเราขับครับมันจะดังมันจะหอนเสียงลูกปืนหอนนะครับงองงงแล้วดังกอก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 เนี่ยเป็นอันนี้ดังมากคันนี้ดังมากก็ ตัวเช็คแล้วนะครับก็ นี่เลยตัวปัญหา ปั๊มน้ำ อ่ะเราได้ยินใกล้ๆไหม เห็นนะ เนี่ย ได้ไหมเดี๋ยวให้มอไซค์แล้ว อ่ะ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ
คอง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 
เนี่ย
อาจจะไม่ค่อยได้ยินดิ
ลูกปืนแตก เนี่ย ง่ายๆเลยเดี๋ยวดูหมุนเห็นไหมเนี่ยได้ยินชัดเจนเลยแบบนี้ โอเคอ่ะนี่ทีนี้ ก็เป็นใหม่เป็นของ Honda แท้เลย อ่ะดู เห็นไหมครับ เงียบกริบ
เดี๋ยวถ่ายดูนี่ Honda ปึ๊บ ของเดิม
นี่ของเดิม
Honda เหมือนกัน
นะครับรถใครที่เจอปัญหาอย่างคันนี้ก็คือ นี่เปลี่ยนตัวนี้ไปเลยหน้าคลัตช์คอมแอร์ซึ่งแจ๊สเนี่ยก็เจอปัญหาเยอะเหมือนกันจะเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับสองตัวนี้จะเป็นเสียงคล้ายๆกันเลยเนี่ยลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์กับลูกปืนปั๊มน้ำ แต่เนี้ยตัวเช็คเสร็จแล้วก็คือนี่ครับจะตัวปัญหามันอยู่นี่ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นของ Honda เลย ทีนี้ก็ถ้าเกิดรถใครได้ยินเสียงแบบนี้นะครับก็อย่านิ่งนอนใจครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหน้าคลัตช์คอมแอร์เนี่ยยังพอทนก็แค่แอร์ไม่เย็น แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ นี่นะครับปั๊มน้ำ heat ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ง่อยหรือลูกปืนมันไอเนี่ยมันยังพอหมุนได้แต่มันหมุนในหมุนแบบฝืดๆอ่ะหมุนแบบติดๆ ก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป จบรู้เรื่อง ราคาเดี๋ยวโทรถามทางร้านเอาเลย ส่วนนี้นะครับคอมแอร์ก็เดี๋ยวจะการเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเครถใครที่มีปัญหาอย่านิ่งนอนใจนะครับของพวกนี้คุณไป กลางทุ่งกลางทางแล้วอย่างที่ผมบอกแอร์ ง่อยแค่ไม่เย็นแต่ถ้าเกิดไอ้นี่ง่อย heat นะครับเครื่อง heat อันตรายมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเราจัดการต่อกันเลย โอเคอันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงเงียบไปแล้วเนี่ยไม่เหลือเสียงแล้วครับ นี่นะครับ นี่ก็เหลือ
ไม่พอแน่นอน
ไล่น้ำ พอรถคันนี้เปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำซิ่งด้วย